せいぜい気をつけろよ。
เรียบร้อย เฮ้ยโอ้โห
決意だ。ご愁傷様。
เรียบร้อยกูขอคืน เฮ้ยสวย
ご愁傷様。
สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ตัวใหม่เข้าฮานามิยะ ผมสุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วในไลฟ์ของผม ผมสุ่มไปทั้งหมด 80 โลแต่ผมสุ่มไปจริงๆอ่ะ70 107 173 โลแต่นี้มันเขียน180เนาะ ผมกดไปแล้วผมก็ทำพรทำปลุกนิดๆหน่อยๆพอ รอบนี้ ฮานามิยะตอนกดตัวมันไม่ได้มาพร้อมกับ บัตรรีตัวเนี่ยมันไม่มีบัตรรีตัวมาให้ ก็เลยต้องทำปลุกเอง พรเอง ทั้งหมด ตอนนี้ฮานามิยะของผม 81% ปลุก 2 ครับ ก็ชุดก็จัดมาเรียบร้อยแล้วโดนไป 92 โลเหมือนกัน ก็มาเริ่มดูจาก ตัว พรสวรรค์ก่อนเลย พรสวรรค์น่ะผมแนะนำให้อัพอันตินะอันติจนถึงวิ่งไวเลยครับ อันนี้ยังไม่ค่อยจำเป็น ตอนแรกอันนี้จะเป็นท่าตัดบอลระยะสูงครับตอนกดอันติแล้ว คนฝั่งนู้นโยนมาจะตัดบอลสูง อันนี้จะเป็นถ้าตัดบอล จะมีวงขึ้นครับ วงข้างวงตรงพื้นนะ อันนี้จะเป็นถ้ากด steal ถ้า steal จ้วงกดจ้วงอ่ะแล้วมันติดเราจ้วงได้อ่ะ วงจะขึ้นครับปกติมันจะเป็นแค่ ตัดบอลวงถึงขึ้น steal ไม่ขึ้นต้องอัพท่านี้ด้วยครับ ต่อไปคือวิ่งไวเมื่อเราอยู่ในวงแล้วเราออกจากวงแป๊บหนึ่งสถานะวิ่งไวยังอยู่ชั่วขณะหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นถ้าอยู่ในวงเราจะมีปุ่ม F ขึ้นมาให้จ้วงอันนี้ผม ไม่รู้ว่าไอ้ตีบอลเนี่ยมันร้อยหรือเปล่าเพราะผมยังไม่เคยลองใช้นะ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะร้อยนะแต่ว่าถ้าตีพลาดวงบนพื้นจะหายไปทันทีครับ แล้วต่อไปจะเป็นถ้า รับบอลตัดบอล เข้ามือครับ อันนี้ก็เหมือนท่าเมื่อกี้เลยแค่นี้แค่เข้ามือเฉย แต่ถ้า ทำพลาดวงหายเหมือนกันครับก็ประมาณนี้อันติต่อไปเรามาเริ่มที่ท่า steal กันเลย อันนี้จะเป็น steal มันในเนี้ยมันเขียนว่าเป็น steal ไอ้นี่นะ มันเป็นการ steal แทงศอกอะ ประมาณนั้นครับเราจะมีเอฟเฟกต์พิเศษคืออันนี้ถ้าเรา steal แทงศอกสำเร็จ ฝั่งตรงข้ามลูกหน้าของฝั่งตรงข้ามความแม่นยำของการชูตจะลดลงครับ ซึ่งเห็นผลเยอะขนาดไหนผมไม่รู้อะเพราะ เกมนี้มันชูตแม่นอะ แล้วก็ท่านี้คือท่าพุ่งจ้วงครับ อันนี้ผมไม่ได้อัพไว้นะเพราะผมคิดว่ามันยังไม่จำเป็น ต่อท่าต่อไปเป็นท่าวิ่งครับตัวนี้เป็นผมบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งไวมาก เป็น PG ที่วิ่งไวไวโคตรๆเลย มันไวอยู่แล้วแล้วพอไปเหยียบวงไวขึ้นอีก ตัวมันไวมาก อันนี้คือวิ่งไปกลับครับหมุนเร็วครับ อันนี้จะเป็นวิ่งหลบสกรีนครับ skill ที่2วิ่งหลบสกรีน ก็ประมาณนี้วิ่ง ต่อไปเป็นท่า dash dash ท่า dash เนี่ยดูง่ายครับ ถ้าเขาถือว่ามือบอลเขาถืออยู่ฝั่งเนี้ยเขาจะ dash ไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนมีแค่นี้เลย ท่า dash นี้ ถ้าใครปิดก็ถ้าเขาถือบอลอยู่ซ้ายเขาจะไปขวาแน่นอน แล้วก็อันนี้จะเป็น dash layup ตอนนี้คนเขายังตบมันไม่เป็นยังใช้ลักไก่ลูกลักไก่ได้อยู่ เดี๋ยวใน เนี่ย อันนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ตอนเนี้ยผมมาอัพมาถึงท่านี้คือ เลไก่ครับ จะเห็นไหมตอนเลอ่ะมันจะอยู่ไกลจากแป้นมาก ท่าเนี้ยลักไก่ได้ดี ในคลิป gameplay ของวันนี้ก็มีท่านี้เยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูลักไก่ได้ดีเลย ท่านี้จะเป็น หน่วงจังหวะครับกด layup 2รอบ dash layup 2รอบเป็นการหน่วงจังหวะขึ้น layup ปกติมันจะ layup ไวประมาณนี้นี่ประมาณนี้ แต่ถ้านั้นก็จะเป็นหน่วงจังหวะผมไม่อยากเรียกว่า2นะเพราะมันแบบไม่ใช่2มันเป็นแบบหน่วงจังหวะ แล้วต่อไปจะเป็นท่า shoot ท่า shoot อันนี้จะเป็น dash shoot ครับ ท่านี้ก็ ตอนที่ผมเล่นก็มีโล่งบ้างไม่โล่งบ้างครับ ตัวนี้ชูตไม่แม่นอยู่แล้วครับทั้งเลทั้งชูตไม่แม่นเลยถ้าดูในคลิปผมชูตโล่งกับเลไม่ลงหลายลูก แต่ว่านั่นแหละ มันยังเป็นตัวที่ช่วยทำแต้มได้ถึงมันจะ มีสิทธิ์ไม่ลงแต่ท่าเนี้ยผมว่า มันไร้สาระไปหน่อยไอ้ท่าที่แบบ เข้าไปเหมือนจะเข้าข้างในแล้วออกมันเร็วไปจนแบบเขาไม่ react อะแล้วสุดท้ายเขาก็อยู่ที่เดิม ซึ่งผมก็แต่ผมใช้นะผมใช้บ้างนะท่านี้ เพราะมันหลอกพวก center ได้หลอก center นะไม่ใช่คนที่ประกบเรา ต่อไปก็จะเป็นท่านี้ ท่ารับบอลจากเพื่อนครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพเพราะผมไม่มีบัตรพรนะ แต่ผมว่าถ้ามีท่านี้มันต้องมีปลุกพลังครับเดี๋ยวผมพูดถึงปลุกพลังอีกทีทีหลัง ก็ประมาณนี้ พรสวรรค์ของฮานามิยะ มีแค่นี้เลย ตัวมันเก่งเรื่องการตัดบอลครับ แบบ ulti อะ ulti โหดมาก ulti แบบโคตรโหด พลิกเกมได้เลย ulti มัน ต่อไปก็ไปอยู่ที่ปลุกพลัง ปลุกพลังผมปลุก2นะตอนนี้ ในไลฟ์ผมแบบปลุก1เนี่ยปลุก1พร50กว่าๆมั้งแต่ตอนนี้ผมไปกดมาเพิ่ม เป็นปลุก2และในคลิปนี้ gameplay ก็ปลุก2พร82เหมือนกันครับ พรเท่านี้เลยปลุก2เลย ปลุก1จะเป็น เพิ่มวง ปกติไอ้วงของไอ้วง ulti อะ ไอ้วงเนี้ย วงเนี้ย เนี่ยถ้าเขามันเขียนมันจะมีถ้าไม่ได้มีปลุก1นะมันจะสูงสุดมันจะสร้างได้2วงครับ อันนี้จะบวกอีก1วงเป็น3วงลดพลังงานที่ใช้5หน่วย ปกติมัน ulti มันใช้80ครับตอนนี้ถ้ามีปลุก1ก็จะเหลือแค่75ส่วนอันนี้จะเป็น ถ้า เปิด ulti แล้ววงขึ้นเลยปกติมันต้องตัดบอลหรือ steal ก่อนครับถึงวงจะขึ้น แต่อันนี้แค่เปิด ulti วง1วงก็ขึ้นเลย1อัน แต่ถ้าเราเอา ulti ตัดโดนก็กลายเป็น2วงครับ ประมาณนั้น ส่วน <coughs> อันนี้จะเป็นพอถ้าเราดัก stun หรือว่าชนคู่ต่อสู้ได้ ตอน steal มันจะมีโอกาสติด steal ง่ายขึ้นครับ และตอน steal มีโอกาสที่จะติด บอลติดมือมาด้วยแบบไม่ได้แบบแค่ตัดแล้วบอลร่วงอ่ะมันแบบติดมือฮานามิยะมาด้วย อันนี้คือปลุก3และอันนี้บวก steal 5หน่วย อันเนี้ย steal 5หน่วยปลุก2บวกชุดกลาง5อันนี้บวก layup 5ผมบวก layup กับชุดกลางมา5แล้วนะแต่มันยังไม่ลงอยู่เลย ผมก็ไม่รู้ทำไงละ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลุก4ปลุก4จะได้คุมเกม5หน่วยครับ แล้วก็ได้คุมเกม5หน่วยท่าก็จะเป็นท่าขอมือครับอันนี้ที่ผมบอก ไอ้ท่าขอมือจากเพื่อน ถ้าเป็นขอมืออันปกติอะผมว่าโดนปิดอยู่แล้วล่ะแต่อันเนี้ยมันขอมือออกมา มันสามารถหลอก แดดต่อได้ผมว่าเป็นท่าดีๆนะ ส่วนอันที่5ปลุก5จะเป็น ที่ผมเข้าใจคือ ทุกครั้งที่ตัดบอลหรือ steal บอล ไอเอฟเฟกของใยแมงมุมครับ มันจะอยู่ถาวร stack 5 3รอบ เห็นมันที่ผมแปะมันเป็นแปลอย่างนี้นะ แล้วมันก็อันที่สองคือบอกว่าไอ้ท่าตัดบอล
そんなに死にたきゃ
อ่ะน่าจะท่าผมคิดว่าอาจจะเป็นท่านี้หรือเปล่าไอ้พวกเนี้ย ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน
そんなに死にたきゃ
ใยแมงมุมมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ตอนปลุก5ออกมานิดหนึ่ง ส่วนอันนี้จะได้เป็นการรบกวน การรบกวนบวก5แล้วก็ปลุก6ของดีที่สุดครับ ก็คือ ulti ของตัวนี้ครับตอนไอไม่ใช่ไอนั่นนะ ไอวงตรงพื้นครับ มันไม่ได้อยู่ตลอดไปนะถ้าไม่มีปลุก6มันจะอยู่แบบประมาณ5มันครึ่งเพย์ครึ่งเพย์หนึ่ง อันเนี้ย มันจะทำให้วงอยู่ถาวรครับอยู่ตลอดไปไม่มีวันหมด มันจะอยู่เป็นอนันต์แล้วได้ยังได้ความเร็วบวกอีก5อันนี้ของดีจัดเลย ผมอยากได้นะแต่ผมไม่น่าทำฮานามิยะปลุก6ตอนเนี้ยแต่ถ้าเข้าลูกแก้วผมทำแน่นอน
そんなに死にたきゃ。
ก็ประมาณนี้พรกับปลุกพลังฮานามิยะ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งไอ ulti อ่ะ มันไม่ได้กดแล้วอยู่ตลอดนะครับมันต้องกดเฉพาะเวลาที่เราจะตัดบอลนะครับ ไม่งั้น ulti หายแล้วเราจะเสีย ulti ฟรี อันนี้ต้องระวังมาด้วย
死にたきゃ。
แล้วก็พรสวรรค์ไม่ใช่ความสัมพันธ์ จะมีกับ พี่แว่นจอมโหด อิมาโยชิของเรานั่นเองตอนนี้ผมอิมาโยชิผมปลุกแค่2นะ สิ่งมันให้เป็นคุมเกม steal คุมเกม บวก3 steal เฮ้ย คุมเกม บวก5 steal บวก3อันนี้จะเป็นโอกาสตัดบอลนะปลุกพลัง เป็นโอกาสตัดบอล อันนี้ 0.5 0.5 0.5 อันนี้เป็นโอกาสที่เราจะโดนตัดบอลจาก โอกาสแบบลดโอกาสที่เราจะโดนตัดบอล ฮิโยชิเหมือนกันแหละฮิโยชิกับ อิมาโยชิเหมือนกันพรสวรรค์ อันนี้คือ4ขุนพล อันนี้จะได้การรบกวน กับชุดกลาง ส่วนนี้จะเป็นการรบกวนกับชุดตรงชุดกลางลง ก็สัมพันธ์มีอยู่3อัน ตอนนี้ผมก็มี ขาดหมดเลย ขาดปลุกพลังของทุกอันเลย
そんなに死にたきゃ
ส่วนชุด จะเป็นชุดแบบนี้สีนี้เลย
死ねよ。
อันนี้ผมยังไม่ได้แก้อันนี้แต่ผมใส่ชุดกลางไปก่อน ส่วน ต่อไปมาดูรูนกันครับ ผมจัดรูนผมใช้รูนตอนแรกผมใช้รูนแนะนำคืออันนี้ใช่ไหมเป็นตัดบอล พลังงานเริ่มต้น แต่ผมใช้ไปใช้มามันพลังงานมันเริ่มต้นมาแหละแต่ว่า แบบ ชูดมันไม่แม่นนะ ผมก็เลยแบบ ใส่คุมเกมชุดกลางมา ผมใส่รูนเนี้ย ผมตัดได้เยอะนะแบบตัดแบบตัดสดอะ ตัดสดแบบไม่ได้ใช้ ulti ตัดได้เยอะนะ ใช้ rune เนี้ย เป็นคุมเกมชุดกลางเป็นสีฟ้า สีเขียวเป็น steal พลังงานครับ ส่วนสีส้มเป็นชุดกลาง steal และ rune ใหญ่ที่ผมใส่จะเป็นเอามาซับเพื่อนครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นพลังงานเริ่มต้น 25 หน่วยของมูลา1 Make some noise อันนี้ทุกคนน่าจะมีรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะมันใช้เกือบทุกตัวเลย แล้วก็ rune คิโยชิครับ จะ <laughs> ส่งให้เพื่อน 2 วิที่ส่งให้เพื่อน เพื่อนจะชูตแม่นขึ้น 3% และถ้าเพื่อนทำแต้มเราจะได้พลังงาน 4 หน่วย อันนี้คือ rune ที่ผมใส่ของฮานามิยะนะตอนนี้ ก็ ประมาณนี้ครับฮานามิยะ ตัว ประมาณนี้ จากที่ผมเล่นมาตัวมันเก่งใช้ได้เลย เรื่องการตัดบอลหรือการพลิกเกมการ ทำตรงทำแต้มก็โอเคครับ แต่มันเอาไปแก้มิโดหรือพวกตัวชูได้ดีอะพอเขาลังเลที่จะส่งมาให้ ตัวที่ผมกัน มันก็เลยแบบ เป็นตัวที่เหมาะสำหรับการแก้ทางพวก3แต้ม ก็ประมาณนี้ ฮานามิยะ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันนะ ก็ขอบคุณมากครับ ที่รับชมวันนี้ก็ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่หรือว่าคลิปใหม่เดี๋ยวผมมา ตัดคลิปอีกรอบหนึ่ง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย โอ้ย เฮ้ย ต้องตบให้โดนท่านี้ไม่งั้นเราแพ้เลย
負けるな。小物が充実
โอ้โหมันตบโดนทุกดอกเลย
じゃねえよ。
走れ。邪魔すんなよ。邪魔すんなよ。負けるのに小物が充実した気分になってんじゃねえよ。ここから先は蹂躙する。
ไม่ลง
勝つの俺だ。ここから先は蹂躙するのみ。走れ。邪魔すんなよ。走れ。邪魔すんなよ。
โอ้
勝たなきゃ何も面白くねえんだよ。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยสวยเฮ้ยสวยสวยเฮ้ยผิดตัวเปล่าผิดตัวเปล่า
俺とタメ張るつもりかよ。
เฮ้ยมันรอว่ะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
走れ。ご愁傷様。
ตบโอ้โหไม่ทันว่ะอ้าวมาทะเลาะกันเองแล้วว่ะเฮ้ย
滑稽なあがき。こいつにだけは絶対。
เฮ้ยไม่โดนสองไม่มีขึ้นอะไรด้วย ไม่มีท่าส่งเหรอ
ここから先は蹂躙するのみ。
เฮ้ยเฮียเรียบร้อย มึงกดชา มึงกด skill ชา ตอนแรกมึงต้องกดปูนเลย เรียบร้อย เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยกูขอคืน กูขอคืน เรียบร้อยกู ขอคืนลันนะบอลลูกนั้นนา เฮ้ย เฮ้ยโซ17 วิอ่ะ อันอากาชิมี ulti ไม่ต้องส่ง อากาชิมี ulti ช่วงกู มันมี ulti มี ulti เออ ฮ่าฮ่า ไม่หละชนะแล้ว ก่อนหนึ่งลูก มันไม่มีท่ารับเลยพี่มันไม่มีอะไรเลยผมไม่ได้อัพมา มันมีอะแต่ผมไม่ได้อัพมา ไม่ลง เฮ้ย เชื่อกูลืมกูต้องเปลี่ยนกับมึงปะเนี่ย เฮ้ยมันทัน มันรบกวนด้วย อันไหนครับ
いつも悪くなったって。
ไป steal นี่ผักขามีติดมึนอะ ตัวอะ <laughs> เฮ้ย ไม่ลง แต่มันต้องไปคนละมุมเลย เฮ้ย เออไม่ลง
全部読めてんだよ。
ปลุกสองอ่ะ ไม่ลง เฮ้ยเชี่ยไม่ลงเลยจริง เจอตี้เนี่ยเล่นง่ายหน่อยวะ <laughs> เฮ้ย แต่ถ้ามันน้อยอะพี่ถ้าทำแต้มอะมันมีแค่นั้นแหละ ท่าของมัน มิโดน่าจะมีอันตีเหรอ แต่มันไม่ตบนะ เฮ้ย กดกระโดดบล็อกเฉยๆตัดบอลข้างหน้า ส่งให้ครับ แต่ไม่มีใครส่ง
行くぞ。ふざけるな。僕が負けるなどありえない。
แต่ไอ้ท่าดิมมันอะหักขาบ่อยมากเลย อุ้ยสวย
もう飽きたし、そのパターン。
ご愁傷様。
せいぜい気をつけろよ。
อุ้ย ใช่ใช่ใช่ มันต้องกด แบบมันไม่ได้แบบ auto 100อะ ต้องกดเราต้องกดเวลาที่บอลผ่านมา เฮ้ย สามแต้มสองแต้มสองแต้มสองแต้ม rune ของฮิวงาเหรอมันใช้ได้เหรอ
誰がいつ丸くなったって。
มันเพิ่ม50%มาฮิวงา
止めるか。
เฮ้ยสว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 ยโอ้โหลง
無理だな。
มันลูกแรกไม่ใช่เหรอวะมันยังไม่ได้ชูตสักลูกเลยเนี่ย มันชูตไปแล้วลูกหนึ่ง
行くぞ。まさか。王者に最も必要なプライドは勝つことだ。ひねりつぶす。
เฮ้ยสวย
ご愁傷様。
せいぜい気をつけろよ。先輩。
ไม่ลงวะ
行くぞ。
ไม่ลงอย่างเงี้ยเนี่ยมันชุดมันไม่แม่นอ่ะ
行くぞ。
ติดปัญหาเดียวเลยคือชุดไม่แม่นอันนี้ผมชุดกลาง40อะนะ
止めるか。
เฮ้ยโอ้โหโทษ
無理だな。残念だったな。
บง
いつ丸くなったって。パスだ。
เฮ้ย
ご愁傷。
ขอก่อนก่อน